พิภพจักรวาลเหิงหลัว ช่องว่างมิตินี่คือ น่าจะเป็นประตูลับที่ผู้อาวุโสหงเฉินทิ้งไว้ หากต้องการไปยังพิภพแดนบรรพบุรุษก็สามารถไปทางนี้ได้ เหมือนว่ามีเพียงลมปราณของข้าเท่านั้นที่ผ่านเข้าเส้นทางแห่งนี้ได้ เจ้ามาจากดาวหยกเมฆาใช่ไหม ข้าจะส่งเจ้ากลับไปให้เอง ผู้อาวุโส ดูแลตัวเองด้วย ห้องโถงสำนักหลิงเสี่ยว ไม่อยากเชื่อว่าตอนนี้กองทัพมาถึงเช่นนี้ได้ เขาต้องทำสิ่งใดบ้างถึงได้สร้างกองกำลังที่วิเศษนี้ขึ้นมา ระหว่างที่ท่านไม่อยู่ 10 ปีท่านผ่านมาขนาดของกองทัพก่อตัวเป็นขนาดใหญ่ ตอนนี้กองทัพของเรามีมากกว่า 378,462 คน เป็นเขตแดนเหนือจักรพรรดิเทวะมากกว่า 289 คน และยังมีกองทัพกลางที่มีทหารดูแลมากกว่า 10 เมือง มียอดฝีมือมากกว่า 20,000 คน มีหยางเซียว หยางเสวี่ยเป็นผู้ดูแล ทำความเคารพผู้บัญชาการกองทัพ ออกคำสั่ง หยางเซียว หยางเสวี่ยรวมกองกำลังเพื่อเข้าสู่สนามรบ ต่อไปจะเป็นการเข้าสังหารศัตรู กำจัดปีศาจและปกป้องเส้นทาง นายท่าน หน้าที่ของกองกำลังกลางคือปกป้องประชาชน แค่กองทัพของเราก็มากพอที่จะจัดการกับศัตรูแล้ว งั้นเหรอ เช่นนั้นพวกเจ้าทั้งสองรอรับฟังคำสั่งจากข้าหากถึงสถานการณ์ที่เหมาะสม กองทัพควรมีธงเพื่อเป็นรากฐาน ธงใดอยู่ที่ใดทหารอยู่ที่นั่น สร้างให้เห็นเป็นประจักษ์ เหล่านี้คือธง10 ผืนที่ได้รับการคัดเลือกอย่างถี่ถ้วน โปรดเลือกว่าต้องการใช้ธงรูปแบบใด ไม่ได้เรื่องสักผืน เหมือนมันขาดบางอย่างไป หากว่าไม่พอใจข้าจะให้พวกเขาแก้ไขให้ใหม่ กองทัพจื่อนั้นแตกต่างจากกองทัพทั่วไป แม้จะถูกปรับเปลี่ยนรากฐานใหม่ แต่ถือเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดและมีความรับผิดชอบในสงครามมากไม่น้อย มันจะต้องสะดุดตายิ่งเสียกว่ากองทัพใด ไปนำหมึกและธงมา ขอรับ นายท่านจะเป็นคนทำเองงั้นเหรอ ไม่รู้สิ ธงนี้เปรียบเสมือนหน้าตาของกองทัพจื่อของเขา มันต้องแบบนี้สิ น้อมรับคำสั่งของนายท่านเพื่อฆ่าศัตรู ขับไล่ศัตรู ปกป้องแดนดารา น้อมรับคำนายท่านเพื่อฆ่าศัตรู ขับไล่ศัตรู ปกป้องแดนดารา ดี ในเมื่อพวกเจ้าไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ นี่เป็นธงแห่งกองทัพจื่อ ธงที่แสดงถึงเจตจำนงแห่งการฆ่า หน้าที่ของกองกำลังจื่อคือฆ่าพวกปีศาจที่บุกรุกแดนดารา ให้มันได้รู้ว่าแดนดาราไม่ใช่ที่ที่พวกเขาจะสามารถมาเหยียบได้ ด้วยเกียรติของข้า ข้าเป็นผู้ถือธงนั้นเอง ธงชูคนอยู่ ธงล้มคนตาย กล่าวอะไรขนาดนั้น นายท่าน ข้าว่าแบบนี้ก็ไม่เลวนะขอรับ มีมังกรมาถือธงให้ มันจะช่วยเพิ่มพลังให้กับกองทัพของเรา หากนี่เป็นความปรารถนาจากความตั้งใจของเจ้า ข้าจะให้เจ้าเป็นผู้ถือธงของกองทัพจื่อ ชูให้สูง อย่าให้ธงตกสู่พื้นเด็ดขาด ฮิฮิ หากกลับไปแล้วข้าจะเอาธงที่เขียนด้วยมือของเขามาทำเป็นโคเด็กซ์ ไม่ต้องห่วง ข้าสาบานด้วยเกียรติของข้าจะชูธงให้สูงเสียดฟ้า เพื่อให้ผู้คนได้เห็นประจักษ์ 3 วันต่อมา ทางน้ำแข็ง ดึงให้ตึง ฆ่า ฆ่า ฆ่ามัน เทือกเขาโอสถ เจ้ารู้ใช่ไหม เขามีกฎแห่งห้วงมิติ เขาหนีเก่งกว่าใครที่สุด อย่าได้กังวลไปเลย ศิษย์พี่ ข้าไม่คิดไม่ได้ ข้าเพียงต้องการต่อสู้เคียงข้างกับเขา ข้าอยากจะเป็นที่พึ่งให้กับเขาได้บ้าง เจ้าเป็นนักปรุงโอสถ สิ่งนี้สำคัญกว่าการฆ่าฟันกับศัตรู หากว่าเจ้าช่วยกลั่นโอสถวิญญาณให้กับเขา นั่นถือเป็นประโยชน์กับกองทัพมหาศาลแล้ว ศิษย์พี่ ท่านรู้ไหม ตั้งแต่ที่เขาออกจากทวีปต้าลู่ ข้าและเขาอยู่ด้วยกันน้อยลงอย่างมาก ข้าเข้าใจว่าบุรุษต้องทำงานอย่างหนักนั้นถือเป็นเรื่องที่ดี แต่เขามักจะเก็บอันตรายไว้ที่ตัวและปกป้องพวกข้าจากสายลมและสายฝน ข้าอยากใช้ชีวิตร่วมกับเขา แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอันตรายร่วมกันก็ตาม ไอ้หยา เขายังไม่จากไป เจ้ายังมีเวลาอีกมาก แต่ศิษย์พี่ เช่นนั้นไม่ว่าเจ้าจะไปที่สนามรบหรืออยู่ที่นี่เพื่อกลั่นโอสถ ล้วนแต่เป็นประโยชน์กับแดนดาราไม่ได้ต่างกัน ไม่ต้องห่วง ส่วนของเจ้าข้าจะเป็นคนทำให้เอง ขอบคุณศิษย์พี่ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ กลับมาอย่างปลอดภัยให้ได้เลยนะ ทางน้ำแข็ง เซี่ยหนิงสางแห่งสำนักหลิงเสี่ยว ขอน้อมรับคำสั่ง ยินดีต้อนรับ อืม หากพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย พี่เขย การเดินทางยังอีกยาวไกล ข้าจะช่วยเหลือท่านต่อไป ไม่ใช่ว่าข้าโลภในสมบัติของท่านหรอกนะ ข้าแค่ ไม่ต้องกล่าว ไม่ต้องกล่าว ข้าอนุญาตให้เจ้าเข้าไปได้ ลาก่อน สำนักหลิงเสี่ยว หอเจ็ดทะเลหมอก ข้ามาผิดเวลาหรือเปล่า คารวะผู้อาวุโส มานี่ก็ดีแล้ว ข้าจะแนะนำให้รู้จัก เขาคือประมุขสำนักหลิงเสี่ยวแห่งแดนดาราเหนือ หยางไค่ และเขาก็เป็นผู้บัญชาการกองทัพจื่อ พวกเจ้าทำความรู้จักกับเขาเอาไว้สิ พวกเจ้าหลายๆ คนน่าจะได้เจอเขาเป็นครั้งแรก ส่วนใครที่เคยพบแล้ว อยากให้ลืมเรื่องในอดีตแล้วจับมือกันสร้างเพื่อแดนดารา นั่นสินะ ภาพลักษณ์ นึกถึงภาพลักษณ์เอาไว้ ทราบ ฮึ ชายชราผู้นี้ทำไมถึงมองมาที่ข้าเช่นนั้น ข้าไม่เคยมีเรื่องกับเขาเสียหน่อย หรือว่าเขาจะเป็นสหายของเจ้านั่น อย่าได้โกรธผู้อาวุโสฟู่ไปเลย ที่มองเจ้าเช่นนั้น ผู้อาวุโสฟู่เป็นผู้บัญชาการกองทัพอู๋อิน กองทัพเหยาจางของเจ้าเคยเป็นหนึ่งในกองทัพอู๋อินมาก่อน คารวะผู้อาวุโสฟู่ ขอบคุณที่สละกองทัพให้ข้าได้ดูแล ไม่ต้องขอบคุณไปหรอก กองทัพเหยาจางนั้นมีกลุ่มคนอ่อนแออยู่มากเกินไป ไม่เหมาะสมกับกองทัพอู๋อินของข้า การได้ไปอยู่ภายใต้ประมุขหยางถือเป็นโชคของเขา อย่างไรก็ตาม ประมุขหยางกล่าวได้ว่าหากกองทัพของเจ้าไม่มีกองทัพเหยาจางก็คงมาไม่ถึงวันนี้ได้ แต่ข้าไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทนหรือจำเป็นต้องมาทำดีด้วย ขอให้ช่วยเหลือกองทัพอู๋อินของข้าอย่างเต็มที่ในสนามรบก็พอ ขอบคุณผู้อาวุโสที่ชี้แนะ ดี ถือว่าประมุขหยางรับปากกับข้าแล้ว เมื่ออยู่ในสนามรบ หากว่ากองทัพจื่อต้องการสิ่งใด เพียงแค่บอก ข้าจะช่วยเหลือ หากว่ายังมีลมหายใจอยู่ ข้าจะช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ อารมณ์ของเขาเปลี่ยนแปลงเร็วยิ่งนัก หากไม่ได้พวกท่านทั้งหลาย ข้าคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ พวกท่านเชี่ยวชาญเรื่องการทำสงคราม ข้าเพิ่งมาเป็นครั้งแรก มีเรื่องมากมายที่ข้าต้องการคำชี้แนะจากพวกท่าน โดยเฉพาะผู้อาวุโสฟู่ เวลาใกล้เข้ามาแล้ว เอาเป็นทำความเข้าใจกับสถานการณ์ให้ดีแล้วข้าจะค่อยชี้แนะเจ้าอีกรอบ เช่นนั้นขอข้าไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ข้างนอกซะก่อนแล้วจะกลับมาขอคำชี้แนะ ไม่จำเป็น เรื่องสถานการณ์พวกเราอธิบายให้เจ้าฟัง และพวกเรามีเรื่องให้กองทัพจื่อของเจ้าช่วย เจ้าไปทำอะไรที่พิภพจักรวาลระนาบล่าง หายไปเป็นสิบปี ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่กลับมาแล้ว ข้าจำเป็นต้องฝึกฝนเคล็ดวิชาลับในที่แห่งนั้น ถ้าจะฝึกฝนทำไมไม่ทำที่แดนดารา ทำไมต้องไปพิภพจักรวาล กล่าวมาตามตรงเจ้ามีสตรีซ่อนไว้ที่นั่นมากมายแค่ไหนกันแน่ ไร้สาระน่า สงครามระหว่างสองแดนยังไม่สงบลง ข้าจะไปมีอารมณ์เช่นนั้นได้อย่างไร เจ้าคิดว่าข้าขาดสตรีมิได้งั้นรึ ใครจะไปรู้ ภริยาไม่ได้ดีกว่านางสนม นางสนมมิได้ดีกว่าสตรีรับใช้ สตรีรับใช้มิได้ดีกว่าโสเภณี โสเภณีมิได้ดีกว่าโจร และโจรไม่ได้ดีไปกว่าโจร ใครเป็นเช่นไรมีเพียงตนที่รู้ ข้าได้ไปพบกับสหายเก่าที่พิภพจักรวาลมาด้วย เจ้าทายสิว่าใคร สหายเจ้างั้นเหรอ คืออู๋กวง อู๋กวง บุรุษงั้นเหรอ เจ้ามีรสนิยมเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรของเจ้า ข้าหมายถึงอู๋กวงจักรพรรดิกลืนกินสวรรค์ ฮ่า อะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก ไม่ใช่ว่าเราต้องมีกองทัพไว้ปกป้องในส่วนนั้นด้วยเหรอ ไม่จำเป็น ไม่ต้องห่วงแม้ว่าตรงนั้นจะไม่ได้รับการป้องกันหากพวกปีศาจเข้ามา พวกเขาไม่สามารถออกไปได้ กล่าวก็คือมันเป็นพื้นที่ใช้ล่อพวกปีศาจเข้ามา เข้าใจแล้ว เจ้าเจออู๋กวงแล้วเจ้าหนีมาได้ยังไง เขาไม่ได้ทำอะไรข้า ทำไมข้าต้องหนี ยิ่งกว่านั้นอู๋กวงนั้นอยู่ในร่างของผู้อาวุโสหงเฉิน เขาอยู่ที่นั่นผู้อาวุโสหงเฉินก็อยู่ด้วย ข้าได้บันทึกเรื่องที่ได้สนทนากับเขาเอาไว้ในแผ่นหยก ข้าอยากฝากให้เจ้านำไปมอบให้กับจักรพรรดิทรนงด้วย ทำไมเจ้าไม่ไปเอง ข้าเพิ่งกลับมาและข้ามีหลายสิ่งต้องจัดการ ข้าจะหาเวลาที่ไหนไปพบเขา อีกอย่างเมื่อ10 ปีก่อนข้าให้ลูกปัดมิติไว้กับเขา เขากลับทิ้งมันไว้กับพวกปีศาจ ข้าเช็ดแล้ว ข้าไม่อยากก้นเย็นหน้าร้อน ข้าจำเป็นต้องทำให้เจ้า เจ้ามีประโยชน์อะไรกับข้า คงจะไม่มี หรือว่าเจ้าต้องการอะไรในตัวข้างั้นเหรอ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ คืนนี้มาที่ห้องข้า ข้าจะรอ ไม่ดีมั้ง แล้วเรื่องของเจ้าได้รับการแก้ไขหรือยัง เรียบร้อย เจ้าน่าจะได้ยินเรื่องที่ข้าบอกไปแล้วใช่ไหม รอจนกว่ากองกำลังของเราจะสมบูรณ์ก่อน แล้วจึงจะเดินทางไปยังเส้นทางเชื่อมระหว่างสองแดน ปีศาจกล้าหาญมาก แต่เรื่องความแข็งแกร่งเทียบเคียงฝั่งแดนดาราไม่ได้มากนัก แต่หากเป็นเรื่องจำนวน พวกเราแพ้ขาด หากว่าเราเปิดเส้นทางสุ่มสี่สุ่มห้า อาจจะเป็นความพ่ายแพ้ได้ 10กว่าปีมานี้ อาจจะไม่ใช่แต่ฝ่ายเราที่เตรียมกองกำลังไว้ฝ่ายเดียว เราไม่ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ฝั่งนั้นบ้าง หากว่าเปิดเส้นทาง เขาอาจจะมีกองกำลังเตรียมบุกเข้ามาโจมตีเรา มันจะกลายเป็นการโดนลงไปในบ่อให้พวกเขาจัดการ สิ่งที่ผู้อาวุโสหลี่กล่าวถูกต้องทั้งหมด เพราะงั้นเราจึงประมาทไม่ได้ เพราะงั้นจึงอยากให้เตรียมกองกำลังให้สมบูรณ์เต็มที่ แล้วค่อยลงมือเปิดเส้นทางนั้น และเมื่อถึงตอนนั้นจะเป็นการล้างบางพวกปีศาจให้สูญสิ้น แดนปีศาจมายานั้นเป็นพวกกระตือรือร้นมากกว่าฝั่งเรา หากพวกเขาค้นหาเส้นทางที่สามารถมายังแดนดาราได้อีก พวกเขาจะต้องหาทางมาให้ได้แน่ นั่นแหละสิ่งที่ข้ากังวล เช่นนั้นจึงจำเป็นต้องวางแนวป้องกันรอบเส้นทางเชื่อมระหว่างสองแดน เพราะหากมีสิ่งนี้ยังไงเราก็ได้เปรียบ แต่เกรงว่าสิ่งนี้จะต้องใช้เวลาไม่น้อย มันอาจจะหลายสิบปี หรืออาจจะไปถึงร้อยปี สิ่งใดที่ทำให้แดนดารามั่นคง ต้องใช้เวลามากเพียงใดมันก็คุ้มค่า เข้าใจแล้ว ตอนนี้กองทัพจื่อมาถึงแล้ว หากมีคำสั่งใด ผู้อาวุโสโปรดกล่าว กองทัพจื่อของเจ้าไม่จำเป็นต้องรุกเพื่อการป้องกัน แต่ใช้เมื่อทางเชื่อมระหว่างสองแดนเปิดออก กองทัพของเจ้ามีหน้าที่สังหารพวกมัน นำกำลังคนมาไปพักที่ค่ายก่อน ส่วนการฝึกของกองทัพ ข้าจะไปขอให้ผู้อาวุโสคนอื่นๆ ช่วยเหลือให้ ค่ายทะเลทราย แดนดาราตะวันตก เยี่ยม ตรงนี้เป็นส่วนที่ผู้อาวุโสหลี่ให้กองทัพหลี่ประจำการ แล้วส่วนไหนเป็นฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวา ข้าคิดว่าเหตุใดผู้อาวุโสหลี่ถึงปล่อยให้ส่วนนี้ว่างมาตลอด แท้จริงแล้วต้องการให้ประมุขหยางมาประจำการในส่วนนี้นี่เอง ผู้อาวุโสฟู่ แล้วกองทัพอู๋อินประจำการที่ไหน ใกล้กับประมุขหยางนี่แหละ ต่อจากนี้ข้าอาจจะต้องขอให้ประมุขหยางมาช่วยหนุนหลังให้ด้วย มิกล้า มิกล้า ข้าเพิ่งมาเป็นครั้งแรก เป็นฝ่ายข้าต่างหากที่ต้องขอคำชี้แนะจากผู้อาวุโสฟู่ เพราะข้าไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้าไม่ค่อยรู้ก็ไม่เป็นไร ข้าพอจะเข้าใจ หากมีเรื่องใดสงสัยก็ถามข้ามาได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วกองทัพที่ประจำการอยู่ตรงนั้นเป็นของใครงั้นเหรอ ช้างม่อ ค่ายทะเลทรายแดนดาราตะวันตก ข้าหยอกเล่น ข้าก็แบบนี้แหละ อย่าโกรธเคืองไปเลย ผู้อาวุโสหลี่ทราบดีว่าเจ้ากับช้างม่อไม่ค่อยลงรอยกัน จะให้มาอยู่ใกล้ ๆ กันได้อย่างไร กองทัพเจี่ยซินของช้างม่ออยู่ฝั่งตรงข้ามโน้น ท่านเองก็รู้งั้นเหรอ ข้าไม่ได้โง่ เห็นสายตาของช้างม่อก็รู้แล้วว่าเจ้ากับเขาต้องมีเรื่องระหว่างกันแน่ ตอนนี้อยู่ในช่วงสงคราม คงไม่มีอะไร แต่ในอนาคตระวังเขาไว้ให้มากๆ ทางนั้นคือเส้นทางไปยังช่องว่างระหว่างสองแดน ด้านซ้ายเป็นกองทัพอู๋อินของข้า และทางขวาเป็นกองทัพปิงเฉิน เจ้าน่าจะทราบ นั่นเป็นของใคร ผู้อาวุโสปิงอวิ๋น ทั้งสองฝั่งนี้เหมือนจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดี และสามารถร่วมมือในสงครามได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ผู้อาวุโสหลี่วางแผนเอาไว้อย่างดีจริงๆ ตอนนี้ข้าเห็นเพียงประมุขหยาง ยังไม่เห็นเลยว่ากองทัพจื่ออยู่ที่ไหน ข้าได้ยินมาว่ากองทัพของท่านมีความแข็งแกร่งมาก ข้ายังไม่เคยเห็นสักที อยากเห็นเป็นขวัญตาเสียจริง เชิญตรวจสอบได้ คารวะผู้บัญชาการกองทัพ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมยิ่งนัก สมกับชื่อเสียงเสือและมังกรที่ออกจากถ้ำ นี่ต้องเป็นกำลังหลักในสนามรบ ขอบคุณที่ชื่นชม หือ เขานำบุคคลมากสามารถนั่นมาอยู่ในกองทัพได้อย่างไร ข้าได้ยินมานานเรื่องสมบัติที่สามารถซ่อนผู้คนได้ ไม่คิดว่าจะได้เห็นกับตา ใช่แล้ว สิ่งนี้เรียกว่าลูกแก้วมิติลี้ลับ ข้าได้รับมาจากผู้อาวุโสหยางเหยียน แม้ว่ามันจะเป็นสมบัติที่ดี แต่มีเพียงผู้ที่ใช้กฎแห่งห้วงมิติเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ หากไปอยู่ในมือผู้อื่นมันก็ไร้ประโยชน์ ชายชราผู้นี้เป็นคนประเภทไหนกันแน่ แม้ว่าจะคุยกันได้ไม่นาน เขาดูจะพูดคุยเก่งไม่น้อย และใจกว้างไม่เบา ยิ่งเปิดใจคุยมากเท่าไหร่ สีหน้าเขาก็ยิ่งเปลี่ยนไปมากขึ้น ประมุขหยาง ข้าทราบว่าสิ่งนั้นเป็นสมบัติล้ำค่า แต่หากว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์กับกองทัพได้ มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ลองนึกภาพว่าเจ้ากำลังต่อสู้ลำพังและสถานการณ์ตึงเครียด เขาสามารถเรียกกองกำลังที่ทรงพลังออกมาช่วยสู้ได้ ศัตรูมีปฏิกิริยาเช่นไร นอกจากนี้การเคลื่อนย้ายกองกำลังเองก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยุ่งยากไม่น้อย ผู้นำทัพเช่นข้าค่อนข้างที่จะปวดหัวในบางครั้ง หากมีสมบัติเช่นลูกแก้วมิติลี้ลับมาช่วยมันก็คงจะดีไม่น้อย สิ่งที่ผู้อาวุโสฟู่กล่าวมาน่าสนใจ ข้าจะลองหาวิธีกลั่นสมบัติที่คล้าย ๆ ลูกแก้วมิติลี้ลับนี้ดู ข้าเป็นคนเสนอประมุขหยาง หากว่าสิ่งนี้สามารถทำได้จริง ๆ กองทัพอู่อินของข้าขอสักชิ้น แน่นอน หากว่าทำได้ล่ะนะ ข้าไม่พลาดอยู่แล้ว แล้วก็หากมีเรื่องอะไรให้ช่วย แวะมาบอกข้าได้เสมอ ประมุขหยางมาที่นี่เป็นครั้งแรก น่าจะมีเรื่องมากมายต้องจัดการ แล้วพบกันใหม่ ผู้อาวุโสฟู่ เดินทางปลอดภัย ศิษย์พี่มาได้อย่างไรงั้นรึ นายท่าน พี่ซู่เหยียน มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ ข้าได้ยินว่ากองทัพปิงเฉินประจำการอยู่ทางขวา ข้าไม่ได้พบท่านอาจารย์หลายปีแล้ว ไปด้วยกันสิ ข้าว่าจะแวะไปหาผู้อาวุโสปิงอวิ๋นอยู่พอดี ไม่เอา ตอนนี้ไม่ได้ ไม่มีใครเห็นหรอก ไม่มีใครเห็นก็ไม่ได้ พวกเราตกลงกันแล้ว ไม่มีบุตรหรือสตรีในกองทัพ เราไม่ควรใกล้ชิดกันมากเกินไป ตกลงอะไรกัน ทำไมข้าไม่รู้ ตั้งแต่คืนก่อนออกเดินทาง ใครเป็นคนคิด นิสัยไม่ดี เจ้าไม่ต้องรู้หรอกว่าใครเป็นคนเสนอ ตอนนี้เจ้าเป็นผู้บัญชาการกองทัพ มีสายตานับแสนมองเจ้าอยู่ อย่าทำให้กองทัพไม่ใช่กองทัพ เช่นนั้นศิษย์น้องของเจ้าควร ศิษย์น้องงั้นเหรอ นายกล่าวใหม่ซิ เช่นนั้นสามีจะต้องอดทนไว้ก่อน จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม อดทนไปนานแค่ไหน จนกว่าสงครามจะจบ เจ้าเป็นสตรีที่ดีจริงๆ คิดถึงสามีตลอดเวลา ข้านั้นซาบซึ้งยิ่งนัก อย่ากล่าวเช่นนั้นเลย พวกเราต่างก็มาที่นี่ด้วยเพราะต้องการอยู่ใกล้ชิดเจ้า ก็ได้ ก็ได้ ข้ามีวินัยในตัวเอง แบบนี้ได้ใช่ไหม ทำอะไรไม่ปรึกษาข้าเลย ข้าจะชดใช้ให้เจ้าทีหลังอย่างเหมาะสม ชดใช้ยังไงงั้นรึ กล่าวมาตามตรง คนที่เสนอเรื่องนี้คือจู้ฉิงใช่ไหม ข้ารู้ว่าจะต้องเป็นนางแน่ มีเพียงนางเท่านั้นแหละที่คิดอะไรแบบนี้ได้ ข้าจะกลับไปคุยกับนางเอง ไม่ใช่นาง และข้าก็ไม่บอกด้วยว่าใคร กองทัพปิงเฉิน ศิษย์พี่หยาง น้องหลิว ไม่ได้พบกันนาน บรรลุเขตแดนจักรพรรดิเทวะแล้วงั้นเหรอ ข้ายินดีด้วย แต่ก็เทียบกับศิษย์พี่ไม่ได้หรอก ข้าเพียงจะบรรลุเขตแดนได้ไม่นาน เพราะข้าได้แรงบันดาลใจมาจากศิษย์พี่ ต้องขอบคุณศิษย์พี่มากกว่า ศิษย์น้องหลิว ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ตรงนี้ เป็นคำสั่งของท่านอาจารย์ ข้าอยู่ตรงนี้เพื่อต้อนรับการมาของศิษย์พี่ อาจารย์ ศิษย์พี่หยางมาพบเจ้าค่ะ เข้ามาได้ คารวะผู้อาวุโส คารวะท่านอาจารย์ ไม่ต้องสุภาพไป ไม่ได้เป็นคนอื่นคนไกล ไม่ได้เจอกันนานหลายปีน้องเหยาไม่เปลี่ยนไปเลยนะ คารวะศิษย์พี่ นี่เป็นโคมของจีเหยางั้นเหรอ แล้วทำไมผู้อาวุโสปิงอวิ๋นถึงต้องการพบข้าที่นี่